ทาครีมกลางคืน <laughs> ทาครีมกลางคืนเว้ย แล้วแบบอาบน้ำแล้วไงอาบน้ำความสะอาดตัวแล้วก็ทาครีมกลางคืน ดูดิ ทาครีมกลางคืนก็จะเป็นลักษณะเงาๆนะ จะหมดแล้วอ่ะ ทาครีมกลางคืนเว้ย หน้าดีขึ้นนะแล้วเรารู้สึกว่าหน้ามันจะเนียนขึ้น ก็ดีขึ้นนั่นแหละแต่เหมือนแบบว่าแล้วใช้การเย่มันจะเหมือนกันปะวะ ถ้าสมมติว่าฉันใช้การเย่อะ ฉันกำลังคิดอยู่ไงเหมือนกับว่า กลัวแบบว่าหน้ามันเพิ่งไปซื้อน้ำยาผ้านุ่มมา2ห่อ ปั่นผ้าอยู่ ปั่นเสื้อนี่แหละพอใส่ปุ๊บก็ต้องไปแช่ไฮเตอร์ไว้ไง เหมือนว่าทุ่นแรงกับสีขาวอะทุ่นแรง นี่คือเสื้อผ้าของฉัน แทบจะไม่ใช้เลยใช่ปะล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้จำเป็นต้องใส่ไปไหนไงส่วนมากเสื้อผ้านะ ก็เหมือนกับว่าไอ้คอปกอะมันจะทนหน่อยมันจะไม่เป็นรูแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่คอปกก็จะเป็นรูอะ ดีฉันทาหน้าเว้ยฉันว่าจะซื้อ20 กรัมนะ มันดีนะเว้ยฉันว่าแต่ฉันเสียดายเงินมากเลยอะ ฉันไม่อยากให้มันอะฉันไม่เชิงว่าฉันไม่อยากให้ฉันรู้สึกว่า อยากได้การนิเย่อะถ้าการนิเย่อะน่าใช้แบบว่ามันจะมี day and night แล้วก็ปุ่มมันใหญ่ไง ทาเราจะเหมือนกันป่ะ ก็ทาครีมต้องเหมือนกันละมั้ง หรอโฆษณาก็ไม่อยากให้ <laughs> ทำเองนี่อ่ะทำเองใช้เองอะ <laughs> ดูหน้าดิ ก็ดีนะแพงไปนิดนึง แพงไปนิดนึง แต่ถ้ามันดีก็โอเคนะเว้ย หรอ <laughs> หน้ามันก็โอเคขึ้นอะมันจะดูแบบว่า ถ้าทาก็คือธรรมดาแหละมั้งแต่ว่าถ้าโดนแสงก็น่าจะดูดีหน่อยอะ ก็ว่าจะทาอยู่20 กรัมอะ20 กรัมจะตกกระปุกละ400ก็จะเยอะหน่อยอยากได้ประมาณ20 กรัม แม่ก็ใช้นะแม่ก็ทานะวันแรกมันก็จะเหมือนกับว่า ปรับสภาพหน้าทันทีเลยไอ้ตรงเนี้ยนะ ดูดิแกดูดิมันจะเหมือนกับว่าทำปฏิกิริยาให้หน้าเหมือนกับว่า เหมือนแบบว่า ทำให้หน้าเนียนอะเหมือนกับว่าช่วยให้หน้าแบบว่ากัดหน้าเหมือนขูดหน้าให้หน้าเรียบอะไรประมาณนี้เลยนะเว้ย ครีมอะ ฉันก็ว่าดีอยู่นะดูดิ อยากได้กระปุกเล็กก็ได้มั้ง150ใช้ไปก่อนเดี๋ยวมันก็หมดอีกอะ 150ถ้าซื้อ20 กรัมจะกระปุกละเท่าไหร่390 400 800ไม่ต่างหรอกมั้ง <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบว่า อารมณ์ไม่ค่อยดี หมายถึงว่า หงุดหงิดอ่ะ จะได้ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะ เหมือนกับว่าจะยื้อไว้ทำไมอะไรแบบเนี้ยโอ้ในเมื่อไม่ใช่ของตัวเองในหลวงใช่ปะ ไม่ใช่ของในหลวงภูมิพลไง พูดอยู่แล้วทำไมต้องไม่ให้ทำไมต้องช้าแล้วฉันจะถาม ฉันจะได้สุขสบายกับเขาสักทีฉันกลัวจะลำบากนะ <laughs> ก็จริงอ่ะไม่มีใครเขาฟังแล้วทุกวันนี้ ต้องรู้ๆบ้างไง <laughs> หมายถึงว่าทะเลาะกันใช่ไหมล่ะ ก็จริงอ่ะ <laughs> จะดูปั้นขีบเว้ยคือแบบว่า คือแบบว่าใจฉันจริงๆอะนะฉันแบบว่าฉันเป็นคนสะอาดเธอสมมติว่าถ้าฉันอยากจะกินขนมอะ ฉันคิดว่ามาตรฐานการผลิตน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญเว้ย มันพวกเธออาจจะไม่เข้าใจไงตามที่ฉันอ่านอ่ะพวกเธอจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าพวกเธอเข้าใจเท่าหมอ ฮะเธอจะทำอะไรให้หมอกินได้บ้าง <laughs> เป็นเครียดมากเลยอ่ะทำไมต้องมันแบบทำไมต้องเข้าใจเองว่ามันสะอาดวะเนี่ยทำไมฉันต้องเข้าใจว่าเธอเข้าใจว่าฉันสะอาดวะเนี่ย ทำไมฉันต้องเข้าใจว่าเธอสะอาดวะเนี่ย โอ้จริงจริงแต่ถ้าแม่รู้อาจจะว่าได้ไงหนอนมาอะไรเงี้ย <laughs> ก็นั่งคิดอยู่หูแม่งเจ๊ก็อยากได้นะเว้ยหนอนอ่ะกิโลแล้วบอกว่ามีไม่เยอะมีไม่เยอะแล้วกูมีตังค์ไหมเนี่ย <laughs> มันต้องขอแม่ไม่ใช่เอะอะได้เลยไง ขอแม่อะแล้วค่าครีมอีกอะถ้าหนอน800ใช่ปะ900นะ1 กิโล กูไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรอ <laughs> เฮ้ยจริงๆพูดจริงๆอ่ะก็คือไอเนี้ยซื้อยกแพ็คเพราะว่าเขาบอกให้ไปช่วยลุงคนเนี้ยเขาขายอยู่ริมถนนเนี่ยริมปั๊มก็เลยบอกให้ไปช่วยก็คือซื้อเขาเอาก็คือต้องเดินไปนี่แหละไปซื้อแบบเป็นถ้วยมาเขาเหมือนแพ็คขายอ่ะ อ๋อ ใจตรงนี้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเอะอะก็จะสั่งถ้าเว็บเนี่ยพยายามที่จะไม่สั่งเลยอ่ะเป็นไปได้คือจะไม่สั่งเลยอ่ะ เพราะกำไรแม่ก็เท่ากับค่า EMS แล้ว <laughs> น่าเกลียดเข้าใจตรงนี้ปะล่ะ